สวัสดีค่ะทุกคนคงคิดถึง intro นี้กันนะคะค่ะมาแล้วค่ะ
กูรู้ว่ามันเป็นคอนเซปต์แต่มึงรู้จักเสบังสิวะอีเหี้ย กูรู้ว่ามึงทำเพื่อเงินแต่มึงหน้าหนาเกินกูรับไม่ได้อีเหี้ยสังคมมันต้องการแบบอย่างมึงรู้จักคิดบ้างอย่าทำแต่เรื่องเหี้ยเหี้ย
แน่นอนที่สุดได้ยิน intro นี้เราจะรู้ว่าไอ้หม้อดำไอ้หน้าหม้อนี่คือใคร ไปดูไอ้ตัวเหี้ยกันนะคะ ที่พยายามที่จะพูด
มึงดังมึงหวังแค่กอบโกยแค่อยากเป็นคนรวยคิดน้อยไปไหมอีเหี้ย
บิดเบือนอะไรหลายๆอย่าง
ว่าคือผู้หญิงคนหนึ่งไม่กล้าแตะเลย ไม่กล้าแตะ ไม่กล้าแตะพ่อพระเอกเลยแม้แต่น้อย ไม่กล้าพูดถึง ในแง่คือไม่กล้าพูดถึงในแง่ร้าย คือไม่กล้าไปเถียงอ่ะแต่เคยมีนะเคยมีพ่อพระเอกก็เคยพูดอยู่นะ เขาเคยพูดถึงอยู่แต่ว่า คือเอนี่ไม่กล้าเถียง ไม่กล้าไปโต้ตอบเลย ไม่กล้าไปโต้ตอบ ไม่กล้าไปต่อล้อต่อเถียง ไม่รู้ว่ากลัวเพราะอะไร ไม่รู้ว่าไปกลัวพ่อพระเอกเรื่องอะไร อยู่ในคดีใหญ่แต่ว่า เวลา ไม่แสดงอาการมีความสุข ว่าคนคนนั้นเป็นคนทำตุ๊กตาตุย แล้วก็เงียบแล้วก็ไม่กล้า ที่จะไปต่อว่าพ่อพระเอกเลย อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันแปลกสำหรับผมนะ ที่มันแปลกสำหรับผม คนคนหนึ่ง คดีใหญ่ อยู่ในคดีใหญ่แต่ว่า เวลาศาลไคฟงตัดสินปั๊บเงียบกิ๊บ ไม่พูดไม่จาไม่ต่อล้อต่อเถียงอ่ะ ไม่กล้ามีเรื่องอ่ะ ว่ากันตรงๆไม่กล้ามีเรื่อง <laughs> ไม่กล้ามีเรื่องไม่กล้าพูดถึงเลย ไม่กล้าเอ่ยถึงเลยแม้แต่น้อย เงียบ แต่พอถึงของไอ้สามชั้น ไอ้สามชั้นเมื่อวานนี้ อันนั้นนะแค่คดีหมิ่นนะ คดีหมิ่น แล้วก็ไม่ใช่คดีของตัวเองด้วย แล้วก็ไม่ใช่คดีของตัวเองด้วย เป็นคดีของคนอื่นด้วยซ้ำ มันก็สิหลายโพดแมงวันนะ ไม่ใช่คดีของตัวเองด้วยซ้ำแต่ว่า โอ้โห หัวเราะคิกคักสะใจแบบสติหลุดน่ะ ผมกลับมองว่าเฮ้ย บางทีนะ ผมมองว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเขากลัวพ่อพระเอกเพราะอะไร ไม่กล้าพูดถึง
ค่ะ อย่างที่เรารู้ตั้งแต่เช้านี่นะคะ ไอ้ไหลทั้งขึ้นไลฟ์ทั้งทำคลิปกี่คลิปกี่คลิปก็จะ วุ่นอยู่กับเรื่องที่สาวิตรีหัวเราะขำไอ้ขาหมูที่ไปพลาดท่าเสียทีจ่ายเงินกระเป๋าเบา ไอ้ขาหมูเองมันก็พูดเองว่าโอ้โหกระเป๋าเบาเลยเนี่ยนะจ่ายหมดไปเกือบแสนอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ ทำคลิปมาหลายวันไม่ได้มีรายได้มาหลายวัน ก็เจาะแต่เฉพาะเรื่องนี้ มาคลิปเนี้ยก็จะพูดทำนองว่าสาวิตรีเนี่ยกลัวไอ้พวย ตอนที่ชนะคดีไอ้พวยคดีหลักเนี่ยสาวิตรีก็เยาะไม่กล้าอย่างนู้นอย่างนี้ กลัวอะไรเหรอทำไมคดีอื่นคดีของไอ้ขาหมูที่ไม่เกี่ยวข้องกันทำไมหัวเราะเยาะได้ ซึ่งดิฉันมองว่าการพยายามจะเสี้ยมแล้วใช้จุดนี้มาพูดเนี่ยเป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนมาก มันคนละคดีกัน 1. สาวิตรีอยู่ในฐานะผู้สูญเสีย สาวิตรีอยู่ในฐานะ คู่ความ สาวิตรีได้ชัยชนะแล้วไม่จำเป็นต้องไปเยาะเย้ยถากถาง ไม่จำเป็นต้องแสดงความดีใจเย่มันโดน 20 ปี เขาได้แสดงความยินดีที่ตัวเองได้รับความยุติธรรม ลูกสาวตัวเองได้รับความยุติธรรมแค่นั้นพอแล้ว การไปพูดไปจี้ถึงเรื่องนี้ มันจะดูไม่ควร ในขณะที่ คนที่แพ้คดีอย่างไอ้พวย ออกมาโวยวายออกมากล่าวหาศาลว่าใส่ร้ายใส่ความตัวเองโดนใส่ร้ายตัวเองต่อให้สามศาล ตัวเองก็จะไม่ยอมรับ จะบอกแต่ว่าตัวเองโดนใส่ร้ายผลที่เกิดขึ้นคืออะไรไอ้พวยโดนอะไรบ้างโดนสังคมประณามโดนถล่มหลายอย่างจนต้องปิดวาจาช่องโดนปิด ไอชิดก็ทำเรื่องอนุชิตหยดเดียว หลายคนถูกไล่ออกจากนาดงดอกเพราะว่าจะไปพูดเรื่องนี้ไอ้พวยเพื่อความปลอดภัย ก็เลยต้องเปลี่ยนจากลุงพลป้าแตนกลายเป็น ลุงช่างป้าสวนผัก เลี่ยงทุกอย่างเพราะรู้ว่าพอเปิด YouTube ขึ้นมาเปิดช่องมาก็โดนปิดเปิดช่องมาก็โดนปิด เพราะว่าไอ้พวย แพ้แล้วออกมาโวยวาย ออกมาพูดให้คนเข้าใจว่ากระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ไม่โปร่งใส แล้วสิ่งที่ได้รับ ก็คือทำให้มันต้องปิดปาก สาวิตรีทำไมจะต้องไปด่าไอ้พวยไปตอบโต้อะไรกับไอ้พวยในเมื่อไอ้พวยก็ไม่กล้าแตะสาวิตรีอีกเลย มีการแตะทางอ้อมโดยอีนางเมีย ถ้ามีใครว่าสาวิตรีเรื่องอะไรเรื่องเนรคุณอีนางเมียก็จะทำตัวว่าฉันเป็นลูกกตัญญูนะอย่างงู้นอย่างนี้ฉันให้เงินพ่อแม่ ยอมให้หลานไปกราบยอมให้หลานไปหา ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อที่จะประชันเท่านั้นเองแต่ไม่มีการพูดออกมาตรงๆในเมื่อไอ้พวยไม่ได้ออกมานั่งด่าสาวิตรีสาวิตรีจะไปนั่งพูดถึงมันทำไม ไอ้ไหลออกมาบอกว่าดูสิไม่กล้าพูดถึงไอ้พวยต้องกลัวไอ้พวยต้องกลัวอย่างนู้นอย่างนี้เขาไม่ได้กลัวหรอกค่ะจะไปพูดให้เสียเปรียบทำไมล่ะ ในเมื่อไอ้พวยมันโวยวายเองแล้วตัวมันเองมันโดนอะไรจากสังคม เพราะฉะนั้นสาวิตรีได้รับความยุติธรรมแล้วสิ่งที่เธอต้องการไม่ได้ต้องการให้ไอ้พวยมันโดนอะไรทั้งนั้นแต่เธอต้องการให้ ลูกสาวของเธอได้รับความยุติธรรมเธอได้รับแล้วเธอไม่จำเป็นต้องไปด่าซ้ำ เป็นการดีซะอีกที่สาวิตรีไม่ได้ไปซ้ำเติมอะไร สาวิตรีปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่ของมัน แต่คดีของไอ้ขาหมูเนี่ยไอ้ขาหมูได้ด่าสาวิตรีทุกวันทุกวันทุกวัน วันนี้มันเพลี่ยงพล้ำเพราะความที่อยากจะหาคอนเทนต์อยากจะหาเงินกับการด่าคนอื่น ไปดูดคลิปเข้ามาช่องมันโดนปิดเพราะมันไปดูดคลิปที่เขาด่ากันหยาบคายมามันเลยโดนปิด วันนี้ มันโดนคดีเพราะมันไปดูดเอาคลิปที่คนอื่นด่าคนอื่นมาตัวมันเลยโดนไปด้วยเสียเงินเสียทองสาวิตรีไม่ใช่คู่ความสาวิตรีมีสิทธิ์ที่จะ หัวเราะขำและสาวิตรีไม่ได้ด่าหยาบคายแต่คนทนไม่ได้กลับกลายเป็นไอ้ขาหมูกลับกลายเป็นไอ้ไหลที่ออกมานั่งพูด มาหาคอนเทนต์ สาวิตรีได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอมีใจกว้างกว่าไอ้พวกลูกผู้ชายทั้งหลาย ในขณะที่ไอ้ไหลพยายามจะเสี้ยมว่าทำไมไม่ด่า ไอ้พวยมันเป็นคนทำลูกเธอทำไมไม่ด่ามา จองเวรมาโกรธอะไรกับไอ้ไหลก็มึงด่าเขา ไอ้พวยไม่ได้ด่าเขาจะไปด่าไอ้พวยทำไม มึงด่าเขาไอ้ขาหมูด่าเขา วันไหนถ้าเขาเอาคืนได้วันไหนถ้ามึงเพลี่ยงพล้ำเขาก็หัวเราะผิดตรงไหนคะมึงด่าเขากันทุกวันน่ะทั้งสองตัวเนี่ย ทั้งไอ้ไหลทั้งไอ้ขาหมูเนี่ยในขณะที่ไอ้พวยมันก็ทำงานของมันไปถ้าสาวิตรีไปด่าไอ้พวยก็จะบอกอยู่ว่าเขาไม่ได้ด่าอะไรมึงมึงไปด่าเขาทำไม พอไม่ด่าก็ เขาฆ่าลูกมึงทำไมมึงไม่ด่าเขา พวกมึงจะเอายังไงกับสาวิตรี ในที่สุดจริงๆแล้วก็คือทุกคนต้องพูดถึงเรื่องนี้ต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อทำมาหาแดก ไอ้ไหลไม่ว่ามึงจะพูดอะไรยังไงวันนี้วันที่15อีกไม่กี่วัน ก็จะมีคำสั่งออกมาแล้วว่าศาลประทับรับฟ้องไหมคดีหมิ่นประมาทคดีที่2มึงเตรียมทนายเตรียมเงินหรือยังเตรียมหาเงินหรือยัง ดูแลตัวเองหาเงินหาทองเตรียมไว้ดีกว่าค่าสินไหมคดีแรกยังไม่ได้จ่าย สิ่งที่ศาลสั่งในคดีแรกยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คดีที่สองจะมาอีกแล้ว เดี๋ยวคดีที่สองยังไม่ทันจบถ้าคดีที่สามมา มึงจะไหวไหม ไอ้ไหลจะไหวไหมเอาตัวเองก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปสงสารไอ้หมาจนตรอกอย่างที่มึงบอกว่าไปรังแกหมาจนตรอกมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมันเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์แฟร์ไม่แฟร์ ใครๆก็ขำที่ไอ้ขาหมูมันโดนแบบนี้แล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็โดนอีก เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปห่วงคนอื่นไม่ต้องไปพยายามทำไมมึงไม่ด่าคนนู้นมึงไม่ด่าคนนี้ เขาจะด่าใครไม่ด่าใครเป็นเรื่องของเขา เขาเลือกด่าคนที่เหี้ยคนที่เลวคนที่ด่าเขา มันก็เป็นเรื่องถูก เขาเลือกฟ้องแต่คนที่พลาดคนที่งี่เง่า คนที่ปากเก่ง แทนที่จะเก็บปากไว้กินข้าว กับเอาปากไปหาคดีอย่างมึงเนี่ย ดูแลตัวเองดีกว่านะ อ้อแล้วอย่าลืมล่ะ เพราะว่าพระอาจารย์ขอกับมึงไว้ไม่ใช่เหรอ เทคานเสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งเสาอีก18เสา เตรียมทำบุญไว้สิ เป็นสายบุญตามที่จันสีบอกแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นคนดีเป็นสายบุญ อย่าลืมเตรียมเรียราย FC ของเธอ บอกนางพรฟ้าด้วยว่าโอนรัวๆหน่อย บอกนางพรฟ้าด้วยว่ามึงก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน อย่าเอาไปโอนแต่ให้หยาดเพชร มึงเองมึงก็ต้องการเงิน เพราะดูเหมือนว่าคดีที่สองยังไม่ได้หาทนายเลย เพราะคดีแรกยังจ่ายค่าทนายไม่หมด